สวัสดีจ้า เอ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายจากนอร์เวย์จ้า ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงเด้อจ้า มีคำถามเนาะว่ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมแฟนเนี่ย แต่งงานได้ไหมเนาะจ้า แต่งได้เด้อจ้า ไม่มีกฎหมายไหนห้ามไม่ให้แต่งงานเด้อ แล้วเราจะไปขอวีซ่า เอ้ย ใช่ วีซ่าติดตามสามีได้เลยไหม ได้นะ หลายคนเตรียมเอกสารมาแต่งงาน เดี๋ยว Pa ya จะขึ้นเช็คลิสต์ให้เด้อว่าใช้อะไรบ้างนะคะ หลายคนเตรียมเอกสารมาแล้วก็มาเยี่ยมเนาะ มาเยี่ยมแฟนแล้วก็เตรียมเอกสารมา มาแต่งงานที่นี่ มาจดทะเบียนที่นี่นะจ๊ะ หลังจากนั้น <coughs> ก็ยื่นเอกสาร แต่อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ใบรับรองโสดเด้อจ้า มันมีระยะเวลากำหนด อย่าเพิ่งไปขอมาเร็ว ถ้ายังไม่รีบเดินทางเนาะ ให้ไปขอใกล้ๆวันเดินทาง แล้วถ้ามาแล้วต้องรีบยื่นเด้อจ้า อย่าลืมนะ ใบรับรองโสดนะมันมีอายุการใช้งาน แล้วรีบไปติดต่อจดทะเบียนให้เรียบร้อย ใครที่มีอะไรนะ เขาถามว่าแล้วเรายื่นวีซ่ารอที่นี่ได้ไหม รอได้ ถ้าใครมีใบจบปริญญาบัตร Pa ya ก็ไม่รู้ มันเป็นกฎเงื่อนไขอะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะ ใบปริญญาบัตรนะคะ ติดมาด้วย เอาที่เขาบอกว่าใบประกาศนียบัตร อันนี้นางสาวนี้จบหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ย จบหลักสูตรการบัญชีอย่าง Pa ya นะ Pa ya เอามาใช้นะ แล้วก็เอามาเพื่อที่เรายื่นวีซ่าที่นี่ แล้วเราจะสามารถรอวีซ่าที่นี่ได้เลย นี่แหละมันเป็นกฎที่แบบว่า มันเป็นกฎ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มีจุดที่ทุกคนทำได้อะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ แต่ถ้าใครไม่มี บางคอมมูน Pa ya ศึกษามาเด้อ เขาก็บอกว่าได้ ตำรวจให้รอที่นี่ได้ แต่บางคอมมูนก็ไม่ได้เด้อจ้า นั่นแหละ ไม่มีใบจบ ป.ตรีมาก็ไม่ได้ เออ ไม่ต้องถามเด้อจ้าว่าเป็นไร ไม่บ่รู้จ้า มันเป็นกฎเงื่อนไขของเขาเนาะ นั่นแหละจ้ะ เนาะ ฉะนั้นก็มาเที่ยวก็มาจดทะเบียนได้ แต่งงานได้ แล้วก็ใครมี ป.ตรีก็ยื่นได้ รอวีซ่าที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนาวหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคนเต้น คนเต้น คนเต้น <laughs> คนไทยก็จังซี่แหละเนาะพี่น้อง